สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่ขณะนี้เนี่ย หลวงตาบุญชื่นครับ ครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์เนี่ย เริ่มออกเดินธุดงค์แล้วนะฮะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมีคนมายกนะครับเดี๋ยวมีอาสามายกนะ อ่าวางไว้ริมๆนะครับเอาวางไว้ริมๆเดี๋ยวมีอาสามายกนะครับเอาวางไว้ริมๆนะ อ่าอันนี้เอาเอานมใส่รถเลยครับนม นมยาช่วยใส่รถเลยครับ น้ำเอาวางไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีรถมายากับนมใส่รถเลยครับช่วยกันช่วยกันหยิบไปใส่รถได้เลยฮะ อ่าพวงมาลัยช่วยกันใส่รถได้เลยฮะหรือจะกลับไปบูชาที่บ้านก็ได้ เอายกสองมือจ้ะแม่ยกสองมือ ยกสองมือเลย ยกสองมือนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหยิบขึ้นรถเลยฮะ ยกสองมือคอยเลย ยกสองมือคอยเลยนะครับ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นออกเดินธุดงค์แล้วนะฮะเจ็ดนาฬิกา อ่าวันที่ยี่สิบสามฮะไม่โรยครับไม่โรยแล้วไม่ทันแล้วถวายทั้งถุงเลย อ่านี่ลูกศิษย์วัดโอ้อ้าวสาธุ นิมนต์นี่ครับตะขวาครับพวก นิมนต์ทางขวา อ่า นี่ฮะอ่าครูบาไก่สามเณรพราหมณ์นะฮะ เอออ้าว แจกเลยพี่อีกถังนึงฮะมีถังนึงถังใหญ่อยู่ใต้ถุนดาราไปด้วย ใส่รถพวกเราไปเลยกินกัน เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะฮะ วันพฤหัสที่ยี่สิบสามธันวาคม
สวยๆหน่อยถ่ายสวยๆหน่อยนะ
นั่งเลยครับนั่งเลยวางโทรศัพท์เลย มานี่เสวิมานั่งรอกราบเลยนะฮะแต่เช้า
ครับก็กราบสวัสดีนะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็
โอ้โหนี่ฮะ
สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายครับที่ เดินทางมา ถวาย
ยกสองมือเลยครับมายกสองมือเลย
เช้านี้นะครับก็
โอ้ไม่ได้เก็บเลยเก็บเก็บเก็บเลยครับเก็บเก็บไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้เก็บทั้งกระเป๋าเลยฮะยกแต่น้ำยกแต่น้ำ น้ำเดียวครับไม่ได้ อ้าวซ้อนกันเออไม่ได้นะท่าน เดี๋ยวเป็นอาบัติกับท่านนะครับอ่าสาธุฮะ
ที่ ท่านจะนำมาถวาย
อ่านี่นะ
ตาบุญชื่นครับ
อ่า จับน้ำสองมือเลยจ้า อ่านี่มาถวายทั้งถุงนั่นแหละครับถวายทั้งกล่องเลยฮะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์จัดการ มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวอ่า
ขวามือของหลวงตาบุญชื่นครับ
น้ำมะพร้าวที่เก็บไปถวายปู่เอาเอาแยกไว้ข้างในเลยอันนี้
ก็เดี๋ยวเอารถตามนะ
อันนี้ฮะพระอาทิตย์ทอแสงมาแล้วนะฮะนี่ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่ขณะนี้เนี่ย หลวงตาบุญชื่นครับ ครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์เนี่ย เริ่มออกเดินธุดงค์แล้วนะฮะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมีคนมายกนะครับเดี๋ยวมีอาสามายกนะ อ่าวางไว้ริมๆนะครับเอาวางไว้ริมๆเดี๋ยวมีอาสามายกนะครับเอาวางไว้ริมๆนะ อ่าอันนี้เอาเอานมใส่รถเลยครับนม นมยาช่วยใส่รถเลยครับ น้ำเอาวางไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีรถมายากับนมใส่รถเลยครับช่วยกันช่วยกันหยิบไปใส่รถได้เลยฮะ อ่าพวงมาลัยช่วยกันใส่รถได้เลยฮะหรือจะกลับไปบูชาที่บ้านก็ได้ เอายกสองมือจ้ะแม่ยกสองมือ ยกสองมือเลย ยกสองมือนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหยิบขึ้นรถเลยฮะ ยกสองมือคอยเลย ยกสองมือคอยเลยนะครับ ยกสองมือจ้ะยกสองมือ จับสองมือเอออ่า เดี๋ยวช่วยยกใส่รถเลยครับใส่รถตู้เลยนะ น้ำเอาวางไว้ริมๆนะเดี๋ยวมีคนมาหยิบนะ อ้าวยกเลยครับสองมือยกประเคนด้วยอ้าวประเคนของก่อน อ่าละครับประเคนของก่อนนะฮะ ผมนี่เดินตามหลังเณรเลยนะฮะนี่ตอนนี้ สามเณรเดี๋ยวจะเดินกี่กิโลเลยฮะวันนี้ ไม่รู้นะ สักเก้ากิโลนะไหม เดินแค่เที่ยงนะ
ครับผมในขณะนี้นะครับ
<laughs>
ครับในขณะนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ได้เดินมาถึงหน้าเทศบาลตำบลบางวางแล้วนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่ รอให้ การต้อนรับการถวายการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น ได้
อ่านี่ฮะก็เป็นภาพนะฮะ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมูลที่เสมอกันนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มาอำนวยความสะดวกกันฮะนี่ นี่ฮะมาในขบวนเนี่ยฮะตามหลังกันนะฮะมาช่วยขนสิ่งของต่างๆถ้าสวัสดีนะครับทุกคนนะฮะ นี่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ตามหลังกันมานะฮะเดี๋ยวไปดูฮะ ว่าหลังจากหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขาทำอะไรกันบ้างนะฮะอ้าวรอชมกันก่อนอย่าเพิ่งหนีไปไหน นะฮะนี่ หลังจากที่หลายคนเนี่ยนำน้ำดื่มนะฮะ ขนมนมเนยต่างๆมาถวายหลวงตาแล้วนะฮะ นะครับนี่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับก็จะมาขับรถตามหลังแบบนี้นะฮะแล้วก็มาช่วยยกนะฮะขึ้นรถ เพื่อที่จะเอาไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับนี่แม่ช่วยกันนะฮะ โอ้โห นี่ครับภาพแบบนี้นี่เห็นกันทุกวันฮะสวัสดีครับพี่ นี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกันนะนี่วันนี้ก็มีเจ้าที่สภ.ศรีประจันนะครับ อ่านี่ภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะคือภาพบรรยากาศที่ หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านไปแล้วนะฮะสิ่งของต่างก็จะถูกวางไว้ นะครับแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็จะมาขนไปนะครับไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆนะฮะ อ่านี่มีรถหกล้ออีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เพราะว่าหกล้อเนี่ยเป็นของอ่าป๋าสุพรพระใหญ่ภูเก็ต ส่งตรงมาจากภูเก็ตนะฮะตามขบวนมาตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเลยนะฮะเอามาช่วยในขบวน เป็นรถที่ ใช้ขนสิ่งของนะฮะพวกน้ำดื่มต่างๆนะครับ ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยไปบริจาคตามจุดต่างๆนี่ มูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคลศรัทธาสี่ห้านะของป๋าสุพร พระใหญ่ภูเก็ตก็ให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเสมอกันเนี่ยนะฮะขับไปนะครับ ตามขบวนเลยนะฮะนี่มายิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะครับบริเวณวัด สับปะรดเทศนะฮะตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เดี๋ยวเดินเส้นทางนะฮะขึ้นถนนใหญ่ก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางสามชุก อ้าวในเส้นทางใครจะมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นก็ เตรียมตัวเลยนะฮะขณะนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ฟังวิทยุอยู่นะฮะก็ ท่านเดินถึงถนนใหญ่แล้วนะฮะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าสู่อำเภอสามชุก แล้วเดี๋ยวก็มุ่งหน้าเข้าสู่สิงห์บุรีนะฮะมุ่งหน้าไปทางค่ายบางระจันนะครับ อ่าจากสามชุกแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางสิงห์บุรีไปทางค่ายบางระจันนะฮะ เส้นทางใช้เส้นทางนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะผมบิ๊กบังฮะขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ศาสนาพุทธนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ